สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ พบพ้อกับบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งอันตะกะ หลังจากไอ้วินมาหว่านกะมาอันนี้ได้ประมาณ สองสามมื้อเนาะ สามมื้อสี่มื้อแล้วนะ มันก็เริ่มออกแน่แล้วพี่น้อง เริ่มออกหน่อเริ่มแตกหน่อแล้วเนาะเห็นบ่ ก็คือสิออกงามอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไอ้วินเพิ่นมาเฮ็ดอันกระท่อมพี่น้อง เฮ็ดกระตูบ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง หลังจากเพิ่นมา ไถตะกะ มาบ้านกะแล้วแล้วก็ บ่ได้มาเนาะบัดนี้เพิ่นมาเบิ่งอัน เถียงนาเพิ่น <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อ้ายเพิ่นก็เกรงใจเนาะเพิ่นแบบว่า บ่อยาก อยู่ในเรือนหั้นนะ เวลา เวลามาลำนาฮะ เพิ่นก็เลยว่าอยากอยู่แบบ ส่วนตัว บ่อยากลำบากบ่าวน้อยแรงหั้นนะ เพิ่นเกรงใจเพิ่นก็เลยอันเฮ็ดเลยเนาะ เอาอัน ไม้เอาหยังมาเฮ็ดกระตูบพี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดกระตูบนอนไว้ เผาตะกร้าแล้วก็มาลำนาลำไร่ก็ไปนอนอยู่พู้นนะ
เสียงบ่
สิพาพี่น้องไปเบิ่ง อ้ายเพิ่น
แต่ม่วนเสียงเนาะ แต่ม่วน
มาอยู่หัวหน้าพี่น้องเอ้ยบ่อยาก รบกวน
หม้องนี้มันก็ สบายใจหั้นนะพี่น้องมันไกลก็คือเราแหละเรา ความรู้สึกข้อยนะคันไปอยู่บ้านคนอื่นนะ ก็อยากอยู่แบบห่างห่างจั่งซี้มันก็เป็น ความส่วนตัวหั้นนะ
<laughs> เถียงนา บ่อนต้นกล้วยเนาะ โอ้ <laughs> สบายดีไอ้วิน
สบายดี
โอ้ เริ่มลงมือแล้ว
แม่นแล้ว
สบายดี
สบายดีเพิ่นสิเฮ็ดอัน
เฮ็ดนี่หยัง
เฮ็ดกระท่อม
กระท่อม
แม่นแล้ว
<laughs>
กระท่อมทำใจ
กระท่อมทำใจ โอ้เราเฮ็ดคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
ไว้อันเวลามาอัน เอ้าถือให้แหน่ บังลมนำเด้อนี่เอาอันนี้บังลมนำ เบิ่งข้อยสิดึงช่วย
ก่อนเอาแกะมันก่อน ลองดู
เอาแต่เยอะเลย
เออหั้นเดะ
เฮ็ดกระท่อมทำใจ
เวียนแล้วว่าบ่อยากให้มากนะคะ
เห็นว่าอีดีข้าวเดียว
เอานี่บ่
เออ
เออแล้วแต่
แล้วแต่คอยแล้วแล้วเวียกเอาน้อยว่าเออมั่งออกข้อยก็มั่งออก
ว่า
คันดอกบ่มาก็ดอกบ่มา
จะว่าเออป้าเด้อข้อยก็ป้าให้
บัดยามเจ้าอันนั้น
เอาไปนี่แหละ
มานั่นมานี่หั้นดอก
เออ
เทื่อว่ายามหน้าปีอยากมาดำมาอันนั้นเด้
โอ้ เอาข้อยก็ป้าให้พวกเจ้าเลยเนาะพวกเจ้า อยากมั่งออกก็แล้วแต่ ข้อยบ่ได้เอามือนำนะข้อยยังก็ได้
แต่แต่พ่อแม่พ่อแม่ว่าเออบ่มาก็บ่มาคันว่าพ่อแม่ว่ามาก็มา
ป้าให้ ป้า ไอ้แม่ว่าอย่ามันหก ให้หน้ากับ ก็มั่งออก
โอ้แล้วเฮ็ดอันนี้มาเสยเนาะไม้เอียงไม้ไผ่บ่ทำไม
บ่ ไฟ
ไม้ไผ่บ้านบ่ทำไมสังไผ่
บ่มันไฟ
แม่ช่างไพ่เนาะ
ไม้สังไผ่ก็เฮ็ดหลายเนาะ
แม่นแหละ
ตำลาจะไปใช้
โอ้
แม่นบ่
อืม
แม่ช่างไพ่ก็ซับได้เนาะ เออ เห็นแต่เขาเจ้าเอาไม้อันน่ะ ไม้ไผ่บ้าน
มันเป็นไข่นี้
บ่ตึงครับบ่น้อยดิ
มันเช้าบ่
แล้วเฮ็ด เป็นโค้งมาแล้วเนาะ
เฮ็ดเป็นท่อนพัน
บ่ลบดิ
ถูกปะ ว่าให้ว่าน้อยนะอยู่นี่
มันคือเซ่เซ่ยังเซ่อยู่บ่ทันได้อันนี้บ่บ่ทันได้ถมเนาะ บ่ทันได้ค้ำคัก
เอา
ไม่ต้องขับเหมือนกัน
ส่งมาท่านดอกเด้
อืม
ตอกต้ม
โอเค เดี๋ยวไป
เทินเลย
แต่ก็สูงไปพุ่นบัดนี้เพราะมันมันสูงเลยทั้งนี้
เทิน อืม
เออ
สูงเขาต้องขุดลง ต้องขุดลงก่อน
เอาคุกเนี่ย
อืม
เหงาบ่ได้
ทีนี้แล้วก็หาหมอง
ย่อเนี่ยได้น้อย
เออ
อืม
เอ้ยย่อสวยนะ
ไอ้แม่ว่าเออ เดี๋ยวแต่นะเขาบอกขอเอาเมื่อน้ำนะกระเพาะกระเพาะปลาบอกเจ้าเลย ขอเอาเมื่อ
หายากเนาะ
เอาตีมือเบิ้งบ่น้อยเจ้า
เออคือสิตอบ
เอามองไปเจ้า
ได้
ได้สมิพอ
ออกเลยบ่
โคตร โคตรก็เดือยกันอะไรบางอย่างแต่อะไรบางเจ้าเงินให้ เอาเอาสูตรเขาจำเด้อก่อน
สูตรประจำบ่ อ๋อ
ไปเด้อบ่น้อยเด้อไปบากก่อนอาจารย์เขาพันสิเขาบ่ให้มันแตก
เออ
เดี๋ยวเขาต่อมันบ่แตกเด้มันจะไฟ
ปากไว้มันจังบ่แตกเนาะ
อืม
มาเห็นอันน่ะเฮ็ดเทิงบันไดมานั่งอยู่นี่ข้อยห่าเอ้ยแต่เป็นตาม่วน
โอ้ เอาลองเลย
เป็นตาม่วนเที่ยง
มื้อนั้นก็สิบ่ได้เอาเช้าผัดเอามาแต่หาเช้าผัดบ่ครบ
โอ
นี่
้
เอามาแต่มื้อนั้น
หามายา
โคตรครบเบิดแท้ บ่ได้ดอก
หมอดได้บัดเรื่องเช้า
ฝากมาแต่บ้านนะ
ลังมันสิเฮ็ดจั่งใดเอาแพะมุก
แค่
เอาแพะมุก
นี่แต่ว่า ได้เวียงานได้เขาได้น้ำมองให้อีพ่อแม่นี่สุกจากว่างออกก็มา
<laughs> ป้าไปนี่เลยบางนิดน้อยมานอน
อืมอะไรจะว่า พอย่างพอแล้วอันเก่าลำให้ลำหน้าพอได้จะมาอยู่ อืม
<laughs> อันนี้แล้วบางนิดน้อยสิมานอนอยู่ผู้เดียว
เอ้าคือขดวะ
บ่จะปูตัวนี้มันจะปูให้ไหม
ตะปูเฮาหันเด้อยู่ในเฮือนหันนี่อยู่แต่คันบ่ได้ตะปูแปด
เพื่อว่าสุดจากมั่งคือจะว่าเออมั่งออกนะฮะก็สิมั่งออกแต่ก็เครื่องอุปกรณ์ก็ก็สิบ่กล้าเมื่อหรอก
ไปให้เราอยู่
บ่มางดอกป้ามันอยู่นี่คันบ่อยากมา
ไหนจะว่าแล้วก็ว่าพ่อแม่ว่าบ่มั่งก็แต่ โอ้ยไอ้คนใหม่ก็ดี
กินข้าวเพลน่ะบ่ ท่านได้กินได้นี่
กินน่ะกินนี่ก็มา
กินแล้วก็มา
อืม
โอ้ย <laughs> อย่ามาอีกหน่อยหนึ่ง
อ่ะ
เออเดี๋ยวนะมาอีก
อ่ะ
โอเค
มันต้องมีขอสองอันหนูหรอก
เพาะอยู่
มีขอนเฮือนก็บ่ได้เอามา
เป็นร้อยๆ
ยังว่าเฮ็ดทานนี่มีแนวอยากไล่นะก็สิว่า พออยากไล่แนวจอด
เออ
แนวใส่ไฟจอดอาศัยแบบตกไฟจอดไปได้เอาน้ำป่า จากไฟน้ำป่าจอดนะพออยากไล่ตัวนั้น
เอาอันค้างแล้วเราเจ็ดเออ
แล้วแหละพี่น้อง
ให้มันพอดี
บ่คอย
ตรง
ทาง
บ่ได้แท้ของคอย
อะไรซ้ำนี่ก็ได้
อืม
ตอกตรง
ทำนี่ก็ได้ บานนั้นแหละท้องตะปู
ไปหาแม่ใหญ่ผู้ปาน
คันใหม่เดือหันซอดใช่หันอีกบอนมืดเท่านี้หน่อย
ไป อ่านบ่ โอ้ยไม่ยังบ่รู้จัก
ได้เลยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่
จะปูผัก
เอาไว้เฮ็ดพนักมันทางนั้นไว้แอบขาอันนี้
แต่เอามาเบิ่งเบิ่งเนาะ
ไว้เฮ็ดห้าวมัน
ได้ห่างโพดได้เขาว่านี่นี่นี่เอาใส่อีก
อืม
ใส่อีก
ห่างนะบอนตีนเท่านี้หน่อยเห็นนะ
เราย้ายมันตกพ่อ
เออ
แล้วก็พาตกบ่เอาบ่น้อยก็จะก็พาตก จังซี่ นี่ก็เบิ่ง
โอ้ยแม่เอาอีปานนี่
โอ้
ถึงบ่ได้บ่ถึง
โอ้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 
อาศัยว่ามันยาวอาศัยทางทางนี้เนาะ
โอ้
สร้าง
อ่า
ทางนี้
บ่อันนี้นะเพราะว่ามันบ่งะนะ
บ่งามบ่
เออมันมันมันใบบ่สุด
เออ บ่ได้แท้มันก่อน ครับเด้อ
ก็ย่างมันเลยนะบูเลย
ผมมาอาศัยว่าหนึ่งมากไปแล้วนี่ก็มันสิอืมหาเด้อ
ถ้าซับจังไดวะ
เออเนาะ ซับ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  เออแม่เอาให้โอ้
เออเขาก็บ่เฮ็ดจังสิไปปูครัวเนาะ
เนาะ
เออ <laughs> มันก็ดีกว่าไปแปะอยู่กูเจอ
มันบ่มัน
เนาะ ข่อยว่าอยู่ได้เนาะ
มันอ่อน
เด้อ
มันอ่อนเพราะเฮ็ดทางนี้แหละ
อยากได้ไปเฮ็ดอยู่น้องขนันได้ผากนั่น
อาจารย์ทำดีบ่
บ่อนชันโพดนะเขาว่า
อาจารย์ดีบ่
บ่อนจะเออบ่อนจะอันนั้นบ่ บ่อนจะพัดจะได้
พูดพุ่นนะเออ
เออ เออ
บ่อยากแต่ว่ามันเกะกะกับผมไว้นะ
กิกาก็กล้วยบัดนี้
บ่กล้าหรอก
เออเนี่ย
โอ้สิได้อยู่เด้อพี่น้อง
ปูนี่เราก็ต้องอันตอกคือกระปูนำบ่
เอาตัวนี้ก่อนจ้ะ
ว่าไหน
เขาก็นี่
เอาเอาลงมานี่เดี๋ยวลงมาลงนี่
แนบ
เอาไปเอาไป
นี่ตัวนี้บ่ใส่อีกบ่ข้อยว่ามันห่างนี่
เห็นบ่
สองอันนี่
โอ้โอ้
ซ่อนอีกให้มันถี่
ปักมือ
เอาให้ใจดีๆเด้อ
ใส่มักบกบ่
เอา เอาอืม
เอาไปเลย
แล้วก็ตอกบ่
หมักบก
บ่เจ้าจะเป็นผู้ต่อตัวนี้
หัวหมักบก
เอาไปต่อไปเด้อสุดๆทำหนึ่งนะ
อ๋อ
อาศัยว่าบ่ให้นี่เฮาเวลานอนบ่ให้โกมยังโตขึ้นเนี่ย
สินอนปินหัวมาทางไหน
อ๋อซ้ำ ซ้ำนี่บ่
เออทำอย่างนี้ก็ได้
กินหัวไปทางหน้าผม
มันมีใหม่ได้ใหม่ดอกของแอ
เออนี่ดิ
ทันบ่
มเดียนได้งามนะ แอมทางงานผูกไปปะ
เออเด้อ ไหนเอาทางไหนกันเองกัน
เออแอมทางนั้นทางนี้ฮะ
ยังหลายอยู่พูด
ทางนี้ห้าไหวลงแล้วพอดี
เออ เออนี่จังหวะ
เอาไว้ตัวโน้ตพอดี ได้
เจ็บ เจ็บแสบเข้าไปได้อยู่นะ
แซ่บแซ่บเอามาแอบข้างนี่ก่อนบ่
อืมเอาใหม่
เออเอาใหม่นั่งแอบเอานะ
โดย อย่าไปจกหูเลยดุอย่าจกหูเธอถีบเลยดุ
ต้องแทกซ้ำกันเบิดเนาะ
เอาติดก่อนสิ
เดี๋ยวกระปูเนาะพี่น้อง
ทำต้นไม้นี่เจ้าบ่ได้อันนี้มันมึงเกี้ยที่เกี้ยยำกูกล้วยชุด
อันนี้
หาก็เด้อเอาใส่อยู่นี่อีก
ต้องมีคนจับ
จับจับ
จับน้ำ
จับน้ำ
ตอกออกก่อนนะน้อยๆตอกให้อายแล้วก่อน
อ่ะต่อ
อืมแสบแสบเอามา
นี่เข้ม
ใส่
โพ
<laughs> มันใหม่ค่ะ
อืมเอาตัวประมาณหอมอีก
อืม
นี่
ขัวหมกบกเข้าบ่ได้ขัวไว้เนาะของเราเนาะ
โอ้มือกันอยู่หรอกกับว่า
ขัวไว้มันจังให้กิน
ตัวหนามากก็ได้ตัวจังค่อยขัวอันนี้เบาๆหมอเบา
มันสิแซ่บ
ถ้ามาเสียนสิพักบ่มีหรอกกับพระ
อืม
ก็อันนี้ตัวนี้
คือกินในขามนี่เนาะหอม
เอา
ๆโอ้ยปลาถอย
เฮ้ยจับทางนั้นเลย
จะบายบายถอยไปทาง
เฮ้ย เฮ้ยจับอีกไปนั่งกับพอดีคือปีมีโอ้ต้องน้ำเหลืองเขาเล่นนี่
เออเอาเฮ็ดไปเสร็จว่าเลย
เอาหน้าเท่ากันหรือเปล่า
เอามา
เออส่ำกัน
เอาเงาจำกัน
เออบ่ไปตรงเลย
บาทนี่มาตอกเลยแล้วเนาะ
อืมอืมน้ำแก่
ตอกคางวันนี้พี่น้องคาง ขึ้นไป ขึ้นไป อ่ะกระปู
ตกเบิดกูอันนั่นแหละ
พ่ออยู่ว่าผัก
เอาบ่พอครับมาซะนะเอามาเอามาซื้อเอามาแค่นี้
กันบ่พ่อมาซับมาใหม่เนาะ อืม
ยัง ยังอยู่เรือนนะยังไปถอยถอน ใส่ว่าซับมาน้ำเอามาน้ำนะ
โอ้ย โดยโดย
แต่ก็เขาก็เอานั่นตอกนี่
งามเนาะ
ไม้นั่น
ปูผักนี่เนาะ
งามแต่ว่างามทั้งเย็น
ทั้งเย็นอีกได้เนาะ
อืมสบายดีเด้อพี่น้อง ทั้งงามทั้งเย็น
ยามร้อนเนาะ
พออยากเฮ็ดเรือนใหม่ทางไผได้สิได้บ่ เนาะ
อีเด้ก็เนี่ยจะว่าอยู่นี่
นี่เด้ค่ะแต่ว่าด้าน
เออ
ค่อยมาลง
ได้เดี๋ยวว่าเราเมื่อจะก็ไม่อยู่
ได้อันนี้นะคะบ่แม่นว่าเว้า
ก็มาอยู่ยามอันนี้เจ้า
โอ้ยแต่พอจะแม่ก็
โอ้ได้เออจะพอจะแม่
เซ็ง จะก็ยางยอกยอกออกมาผู้เดียว ไปตำหวน
ไม่เวลาเนาะ
ได้ยังก็เพื่อนไม่สำคัญ
เอาเอาเปล่า เอา แอมีทั้งกะแอมีตุ้ง
อันหนึ่งเหรอ
เออทีมทีมยังอ่ะ บอลนุ่มนุ่ม กลางเออ ที
ลงพี่น้อง
ฝากไปสังไทยมันงามมันอ้อ มันเย็นมันนมเย็น เอาไผ่มาดังใส่ก่อนนิดหน่อย
ไม่สังไผ่ก็ไม่อันนั้นบ่อันนี้วะซะ ไม่
จะต้องเรียอะไรตอนตั้งตรงนี้
ไผ่บ้านนะ
ได้ได้ได้
มันดีเลยนั่นเลย
โดนมันดัง
แล้ว
ด้นบ่ดังบ่ว่าด้นให้มันบ่ให้หมดจอ โดนบ่ให้หมอดจอ
ไม่อันนี้มันจะเป็นเสียนมันจะ
ใช่อยู่
เออ
โอ้ว่าแห้งตาใหญ่มันแห้งว่าอะไรเลย
แม่นบ่
มีประมาณบ่ซื้อคือใหม่
อืมแม่นแหละ อันนี้มันกลัว
ในพระบาทมันตาใหญ่มันบ่งาม
บ่งามไม่ได้เอาซับมันบ่อันนี้บ่ดีอ่ะ
อืม ไปทางไทยมันดีนะ
ลูกลาจ้า
บ่ได้
น้ำลาเลยครับ
กำลังซ้ำจังได๋ซ้ำนี่เนาะ
ได้ได้ให้มันซับมัน
บ่
เอานะก่อน นัดมือตาย
แต่มันพอดีแต่มันพอดีค้างทางนี่มันยังเหยียบเมื่อตัวนั้นเข้าบ่ได้ไปเหยียบ
เหรอ
เออตัวนั้นเข้าบ่ได้ไปเหยียบเนี่ยเล็กน้อยเขาเหยียบ
ไม่นั่งเนื้อมีอยู่ไหมแค่น้อยๆนะแป้งๆโอ้นี่นี่ ครับ ได้ความ
อืมอย่างน้อยหนึ่งพี่น้อง
มาบัด
นี่คนอันนั้นบ่มันคล้ายใหม่อยู่บ่อยากได้ตรงทามไปได้เป็นหยัง
ไม่ยัง ไม่เซ็นบ่
เออไม่เสียนตรงเพื่อนนี่แหละ อันนี้ค้างเนาะ อันนี้เนาะเขาเอิ้นตรงเนาะ
เออในต้อง
เออ
ต้องค้าง
ลองถามมึงเนี่ย
อืม เป็นตาม่วน อืม มันมีกกไม้ใหญ่นี่ก็โอ้ยเป็นใหญ่ไหม
นี่ใช้สองสอนเนาะนั่นนี่เนาะนี่กูเนาะ
เห็นทั่วคันไดขึ้นบัดนี้เนาะ
หัวคันไดขึ้นพอมัน
เด็กน้อยเห็นนี่มันจะขึ้นง่าย
อืม โอ้จะสิว่านี่ จะว่าหลายปีเด้อเด้อ
ไปเฮ็ดบ้านตัดผมอยู่นี่เด้อบัด <laughs> เปิดสถานีใหม่เนาะ
คนตัดเป็นคนแดกมันก็หิว
<laughs> คนขึ้นแต่หน้าแถวนี่แหละมาเลยนะ
วัดวัด
ไกลแล้วพี่น้อง
เรื่องเรื่องมันก็ไม้หรือเปล่า
บอนเผาตะกะให้อันบ่พองบ่จักเนาะ
เอาเอาได้เหี้ยบัดนี้
อ่ะถือแน่หน่อย บังลมมันแน่หน่อยหนึง
ปูหน่อยบ่ทันได้มาเด้อ
บ่น้อยบ่ทันมา น้อย
เออทำไมก็พ่อปูเออเออโอ้ยนะปู
นี่โพ
ต่อยสุดนี่ตัวนี้เด้อ
ตัวตะปูหก
ทำปูหกปู
อีแม่ยังปะ เอาได้บ่ซะ ลองมึงเนาะ
ลองมือเนาะ
นี่นี่เอาตัวนี้ก็ได้
จำเอา
อันเดียวกัน
แหนบ
ไงรายยังแตก
พี่น้อง
น่า
แต่
เพราะว่าพวกอยู่
สูตรปฏิภาคค่ะ
เราบอกไปเสียมันก็ถ้า
สูตรตัวนี้ตัว
อืมฉุดเข้าไปอีกเออ
เออเออเออ สบาย สบายตะปูสิคน เออ
นี่แล้วมาจอดตะกะพอดีแล้วเบิดบัน
เอออันนี้อยู่อยู่บ่บัดนี้
เอาเบิดบัน
เออ มือมือค่อย
<laughs> หลัง
เดี๋ยวเนาะเข้ามาเนาะ
อืม
แม่มึงเด้อมันตรงค้างมาทางหนุ่มอะ เออสุดข้าวต่อไปจักหน่อย ต่ออันนี้ไปจักหน่อยเออเออเอออยากเอาถือไม้ทางในขนาด
ได้เข้ามาเนาะ
เออนั่นแหละ
เอ้ยถือแล้ว
ข้าวเดิน บางขาดตายไปฝนแห้ง การติดต่อกันออกเนี่ย
เห็นเนาะ
อืมโอเค
ดิบบาทเดียวเลยบ่
บอกว่าคอยที่ละบาท คอยที่ละบาทคอยเออเออ
แต่แผลมันดิบบาทเดียวเลยนะ
มันมันสิโคตร
อู้
ดอกแต่ละดอก
โอ้
โอ้ย
อยู่เด้อบ่คือตอกห่างแท้วะ นี่ตอกอีกหมองมือเจ้าค่ะ
แล้วมันสิแตก
มันจะให้เพิ่นถาตะปูหน่อยก็
อืม ขาตะปู
ตะปูหน่อยก็บ่อยู่ดอก
อยู่
ตะปูหน่อยมันนั่น
หัวกระตก
มันถอนข้าวเดียวมันก็พอดีซั่น
ตกตรง
แม่หกพัน
เอา
เดี๋ยวครึ่งนึง
แล้วครึ่งหนึ่ง ได้บ่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซ้ำนี่หลายเลยเนาะ ห้าสิบหกสิบพุ่นนะ
เจ็ดสิบพู
เจ็ดเดือน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ยังแต่
หาสิบนะสังขากันท่านไหน
ตะผาดอีก
แล้วแต่นี้กับหลังคาเลย
เอาสมมุติ
เออยัง
<laughs>
ไต
แพ้
กับ แค่มาโป๊ก กับแนวโมง
แต่อยู่กับเป็นตะม่วนเด้อเนาะสำนี้ก็ได้
นี่มา เอาบานามี
มาบัดหน้าจั่งมาเติมอีก
อะไรก็คือก็แมวเอาบ้าเฮ็ดเดียวนี่ไปมาไปป้าก็ดี ก็เราไข่
<laughs>
บ่มา
ไม่ใช่ว่าว่าคือว่าอยากจะบ่เอาเนี่ย
ปะมันอยู่นี่แหละ
แต่จะอย่ามันขับเนาะ
เอาๆๆบังลมเด้อพี่น้องเอ้ย
เอออยากมันขับ หน้านะ
อืม
ไปไม้มา
ไป
หัดสี
ดิครับ
ตอนนี้ก็ไล่เลยไปเลย
ย่างนะ
ว่าจะเอาเนี่ยเออก็ป้าเด้อ
คราวเดียว
ก็บ่มาเนาะ
เออถ้ามันมีอะไรมาคือบ่เอาแล้วตรงมันจะใช่
ยัง
เอามา
ไปพี่น้องตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะ อ้ายเพิ่นไปเฮ็ดอัน กระท่อม อยู่ข้างหน้าแต่บ่ทันแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกยังอีกมื้อใหม่เพิ่นสิมาเฮ็ดใหม่อยู่เนาะ เดี๋ยวสิพาอ้ายเพิ่นไปซื้อน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย ข้ามไปซื้ออยู่ฝั่งนั้นพู้นแหละ ไป ยังดนอีกเนาะเพื่อสิได้มาดำนา ถ้าอากาศยาวพู้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางกันต่อ